หากเรายอมให้ตัวของเรากับความบาป ก็เท่ากับว่าเราได้ยกตัวของเราให้กับมารซาตาน
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ เจ็ด พฤษภาคม การดำเนินชีวิตบริสุทธิ์ ยอห์นบทที่ ห้า ข้อ สิบสี่ ภายหลังพระเยซูทรงพบคนนั้นในบริเวณพระวิหาร จึงตรัสกับเขาว่า นี่แน่ ท่านหายโรคแล้ว อย่าทำบาปอีก เพื่อจะไม่มีเหตุผลเลวร้ายกว่านั้นเกิดกับท่าน อ่านเพิ่มเติม ยอห์นบทที่ ห้า ข้อ หนึ่งถึงสิบห้า
พระเยซูตรัสในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ว่า บาปทำให้เกิดเหตุร้ายขึ้นในชีวิตของเรา พระองค์ปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในความบริสุทธิ์ เพราะหากเรายอมให้ตัวของเรากับความบาป ก็เท่ากับว่าเราได้ยกตัวของเราให้กับมารซาตาน ผู้เป็นผู้สร้างบาปขึ้นมา หากเรายอมตัวให้กับบาป เราก็ยอมตัวให้กับมารซาตานด้วย พระเจ้ามิได้ถือโทษเอาความผู้เชื่อ ดังที่พระธรรมโรมบทที่สี่ข้อแปดกล่าวว่า บุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงถือโทษก็เป็นสุข แต่พระเจ้าถือโทษเอากับมาร ดังนั้นไม่ว่าความคิด ท่าทีในใจ หรือการกระทำของเรา สามารถเป็นได้ทั้งการปลดปล่อยให้การหลอกลวงของมารซาตานเข้ามาในชีวิต และเป็นการปลดปล่อยพลังของพระเจ้าภายในเราได้ด้วย ให้เราเลือกตัดสินใจที่จะปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า แม้ว่าพระเจ้าไม่ได้ถือโทษความบาปของเราแล้ว แต่เราเองก็ไม่ควรจะกระโจนเข้าไปหาความบาปอย่างโง่เขลา เพราะมันเป็นการอนุญาตให้มารซาตานเข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อเราทำบาป เรากำลังให้โอกาสแก่มารได้นำความตายมาสู่ชีวิตของเรา วิธีการที่จะหยุดยั้งสิ่งนี้คือการกลับใจใหม่และสารภาพบาปต่อพระเจ้า ซึ่งเป็นการที่เราได้กลับมายืนตำแหน่งแห่งความชอบธรรมของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น พระโลหิตของพระเยซูได้นำมารซาตานออกไปจากชีวิตของเรา และยังคงเป็นป้อมปราการคอยกำบังชีวิตของเราไว้อย่างต่อเนื่อง บาปของเราไม่ได้ทำให้เราเป็นคนบาปอีกต่อไป เช่นเดียวกับการทำความดีของคนที่ไม่เชื่อ ก็ไม่ได้ทำให้คนนั้นชอบธรรมต่อพระเจ้า ความบาปคือสิ่งที่นำไปสู่ความตาย ซึ่งแม้แต่คริสเตียนเองก็ควรหลีกเลี่ยงอย่างสุดความสามารถ แต่ไม่ว่าเราจะทำบาปหรือไม่ ก็ไม่ได้กระทบกับสิทธิ์ในการยืนต่อหน้าพระเจ้า ผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่แล้วทุกคนอยู่ในพระคริสต์ พวกเขาไม่ได้อยู่ในเนื้อหนัง แม้ว่าบางครั้งพวกเขาเลือกที่จะทำตามเนื้อหนังเป็นครั้งคราว แล้วอะไรคือแรงผลักดันให้คุณดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ คุณดำเนินชีวิตแบบบริสุทธิ์ได้อย่างเกินธรรมชาติ ก็เพราะธรรมชาติของคุณถูกเปลี่ยนใหม่แล้วแบบเหนือธรรมชาติ คุณได้รับธรรมชาติของพระเจ้ามาแทน และในวันนี้อย่าดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ เพียงเพื่อจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า แต่ให้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ เพราะคุณได้มีความสัมพันธ์กับพระองค์แล้ว
เรามีความสามารถที่จะดำเนินชีวิตแบบบริสุทธิ์ได้อย่างเกินธรรมชาติ เพราะธรรมชาติของคุณถูกเปลี่ยนใหม่แล้วแบบเหนือธรรมชาติ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับการงานที่สำเร็จแล้วที่กางเขน บาปของลูกได้ถูกยกออกไปแล้ว และลูกจะไม่ยอมให้ตัวเองแช่อยู่ในบาปอีกต่อไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน